ไม่ใช่เล่นๆ
โอ้ยร้อน เช็คอากาศหน่อยอุ้ย41 องศาถือว่าได้ร้อนมากขนาดเนี้ยนี่แดดเมืองไทยหรือไอจากนรกคะถามก่อน ก็คือเหมือนซ้อมตกนรกอยู่นะตอนเนี้ยร้อนแบบนี้อยากได้อะไรสดชื่นสดชื่นค่ะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผลไม้ไทยออกเยอะใช่ไหมจะมาให้ปอกกินมันก็ธรรมดาไประดับเราแล้ว ต้อง create ต้องรังสรรค์เมนูจากผลไม้ไทย เพื่อดับร้อนในซัมเมอร์นี้สักหน่อยค่ะ ส่วนจะเป็นเมนูไหนเนี่ยรอติดตามค่ะ และนี่ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้อู้มะม่วงอ่ะยังมียาง แต่เนี้ยคนข้างๆไม่มีใครอ้อย จะแสดงเมนูไปจังหวะขนาดนี้คนข้างๆก็ต้องเข้าแล้วไหมจะมาแบบข้างเดียวหรือว่าจะมาพร้อมกันสองข้างก็ได้นะจ๊ะเจพร้อมจะใช่ไหม ใช่ไหม เออกับใครเออคนเดียว <laughs> ก็คืออยากจะนำผลไม้ไทยเนี่ยมาทำเมนูดับร้อนรับซัมเมอร์นี่ค่ะ เพราะว่าพีอ่ะเพิ่งลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ แล้วเขาบอกว่ามะม่วงในปีนี้นะคะ จะออกสู่ฤดูกาลเนี่ยช่วงกลางเมษาเป็นต้นไป และกรมการค้าภายในของเราค่ะ ก็ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรว่า ราคามะม่วงปีนี้ดีแน่นอน โดยการที่เดินหน้าอมก๋อยโมเดลนั่นเองทุกคนนำผู้ประกอบการทางค้าปลีกค้าส่งรวมทั้งผู้ส่งออกนะคะ ไปรับซื้อมะม่วงรวม 12 รายค่ะ รับซื้อในทั้งหมด 2 จังหวัดก็คือหนึ่งในนั้นก็คือพิษณุโลกที่พี่เดินทางไปนะคะ แล้วก็อีกจังหวัดก็คือพิจิตรนั่นเองทั้งหมด 16,000 ตันค่ะ ว่าแล้วก็มาทำเมนูดับร้อนของซีซั่นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือพุดดิ้งมะม่วง เย้ เริ่มค่ะ อย่างแรกค่ะใส่นมไปเลย <laughs> นำนมไปต้มนะคะ ให้เดือด แล้วก็ใส่เจลาตินค่ะ แล้วก็คนจนกว่าเจลาตินจะละลายนะคะ ต้มนมพร้อมเจลาตินเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ให้อุ่นนะคะ หรือว่าให้เย็นไปเลยนะ เรามาเริ่มปั่นมะม่วงดีกว่า ก็คือมีมะม่วงมีไซรัปนะคะ แล้วก็นมพร้อมเจลาตินเมื่อสักครู่นี้ นี่เราก็ปั่นให้แบบหนักๆหน่วงๆเหมือนเวลาที่เราปั่นหัวผู้ชายเล่นนะคะ เรือหางยาวที่ไหนแล่นมาหรอ เสียงดังมาก พอปั่นได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็มากรองก่อนเพื่อพุดดิ้งของเราเนี่ยจะได้เนียนละเอียดแล้วก็สวยงามค่ะ ก็คือใช้มะม่วงเนี่ยนะคะ ที่เรากรองแล้วก็คือใส่ไปในแก้วเลยค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเข้าตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะพุดดิ้งของเราพอเซ็ตตัวนะคะ เราก็มาใส่นมที่เราผสมเจลาตินไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ พอพุดดิ้งของเราเซ็ตตัวนะคะ เราก็มาตกแต่งด้วยเนื้อมะม่วงค่ะ นี่ และนี่ค่ะเสร็จแล้วพุดดิ้งมะม่วงของพีมะม่วงแบบจุกๆหอมมาก แล้วก็นัวความนมด้วยถ้าเกิดใครอยากจะไปทำนะคะซัมเมอร์นี้ก็จัดกันไปเลยค่ะทำง่ายทานได้ที่บ้านทั้งครอบครัวเลยนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นสินค้าที่เป็นผลไม้มะม่วงใช่ไหมคะ จริงๆ ผลไม้ไทยเนี่ยมีหลายอย่าง และกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีมาตรการรองรับไม่ใช่แค่มะม่วงค่ะทุกคน ปี 2566 นะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็เลยออกมาตรการผลไม้ออกมาแล้วค่ะ มีทั้งหมด 22 มาตรการนะคะใน 4 ด้าน มีด้านการผลิต ด้านการตลาดในประเทศต่างประเทศ แล้วก็ด้านกฎหมายนั่นเอง เพื่อรองรับผลไม้ไทยของเรา 700,000 ตันค่ะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็วางใจได้เลยนะคะ ว่ามีตลาดรองรับแน่นอนโดยกระทรวงพาณิชย์ค่ะ วันนี้เนี่ยพี่ขอไปทำเมนูพุดดิ้งเพิ่มแล้วเพราะว่าเพื่อนก็คือ request มาว่าน่ากินมากอะไรมากทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพบกับพีใหม่ในเรื่องราวของอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กับ DIT แล้วก็ไม่ใช่เล่นๆค่ะ ไปแล้ว ให้ใจเธอไปไม่เคยเต็ม